สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ดวงเศรษฐี พลังฟ้าเปิดทาง วันนี้หมอจะพาทุกท่านมาเปิดดวง เปิดโชค เปิดแสงบุญในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนแห่งพลังการเปลี่ยนแปลง เดือนที่ฟ้ากำลังเปิด ดินกำลังรับ และบุญเก่ากำลังผลิดอกงอกงาม ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีอยู่ สาม วันเกิดที่ดวงพุ่งแรงมาก มีเกณฑ์จะได้โชคลาภ ได้เงิน ได้ของใหญ่ บางคนถึงขั้นเป็นเศรษฐีโดยไม่ทันตั้งตัว และโชคนั้น ส่วนใหญ่จะมาจากบุญเก่าบวกกับความตั้งใจดี ก่อนเริ่มฟัง ขอให้ทุกท่านวางสิ่งที่ถืออยู่ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนออกเบาๆ ให้ใจสงบ แล้วเปิดรับพลังดีๆ ที่กำลังจะถูกส่งต่อผ่านคำทำนายนี้ เพราะพลังของดวงจะทำงานได้ดี เมื่อใจของเรานิ่งและเชื่อในแสงแห่งบุญ วันเกิดแรก วันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ ดาวจันทร์ของคุณโคจรเข้าสู่ภพโชคลาภโดยตรง และมีดาวศุกร์ ดาวแห่งความสุขและความงาม เข้ามาเสริมกำลัง แปลว่า พลังบุญที่คุณทำไว้ โดยเฉพาะบุญทางการให้และการให้อภัย จะเริ่มส่งผลแบบเห็นได้ชัด ใครเคยช่วยคนโดยไม่หวังผล ใครเคยแบ่งปันให้คนตกทุกข์ได้ยาก พลังนั้นจะย้อนกลับมาหาคุณในช่วงนี้ โชคลาภของคนเกิดวันจันทร์จะมาแบบไม่ทันตั้งตัว อาจเป็นของขวัญ เงินรางวัล หรือแม้แต่เลขที่ซื้อเล่นๆแล้วถูกรางวัลใหญ่ โดยเฉพาะในวันที่ สอง เก้า และ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นจังหวะทองของโชค ดาวจันทร์จะส่องสว่างเต็มกำลัง เลขที่เด่นสำหรับคุณคือ เลข สอง หก และ เก้า เลขที่เกี่ยวกับบ้านเก่า สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือเลขวันเดือนปีเกิดของแม่จะให้ผลดีมาก ในเรื่องการงานจะมีความก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัด คนที่รอข่าวจากผู้ใหญ่จะได้รับคำตอบที่ดี บางคนได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้โปรเจกต์ใหม่ที่สร้างรายได้เพิ่มขึ้น ด้านความรัก คนมีคู่จะเข้าใจกันมากขึ้น หลังจากผ่านช่วงห่างเหิน ส่วนคนโสด มีเกณฑ์พบคนอบอุ่นจริงใจ ผ่านการช่วยงานหรือทำบุญร่วมกัน เคล็ดเสริมดวงสำหรับคนวันจันทร์ ในช่วงก่อนวันหวยออก ให้จุดเทียนสองเล่ม ตั้งจิตอธิษฐานต่อพระจันทร์หรือพระแม่ธรณี แล้วกล่าวในใจว่า ขอให้แสงแห่งจันทร์ เปิดทางให้ข้าพเจ้า พบโชคดีมีลาภผลด้วยใจที่บริสุทธิ์ และอย่าลืมทำบุญด้วยการให้แสงสว่าง เช่น ถวายเทียนหรือหลอดไฟ เพราะดาวจันทร์สัมพันธ์กับพลังแห่งแสง จะช่วยเร่งพลังโชคลาภให้แรงขึ้น วันเกิดที่สอง วันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดี ช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงฟื้นพลังบุญ หลายสิ่งที่เคยหนัก เคยเหนื่อย จะเริ่มเบา โดยเฉพาะเรื่องการเงินและโชคลาภ ดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวประจำตัวของคุณ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบหก พฤศจิกายนนี้ ได้รับแสงจากดาวพุธและดาวศุกร์ เป็นพลังแห่งความคิดที่ก่อให้เกิดทรัพย์ และเมตตาที่ก่อให้เกิดโชค หมายความว่า ถ้าคุณทำสิ่งใดด้วยใจดี ไม่เอาเปรียบ ผลของสิ่งนั้นจะย้อนกลับมาเป็นทรัพย์สิน ลาภผลหรือข่าวดีจากฟ้า โชคลาภจะเด่นมากในวันที่ ห้า เก้า และ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเฉพาะเลขที่เกี่ยวกับผู้ใหญ่ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยขอพรไว้ เลขเด่นคือ ห้า เก้า และ ศูนย์ บางคนอาจมีลาภจากผู้ใหญ่ให้ของ บางคนถูกรางวัลโดยได้เลขจากคำฝัน หรือความฝันเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ ด้านการงาน สิ่งที่เคยชะงักจะเริ่มขยับ มีโอกาสได้งานใหญ่หรือขยับฐานะ และที่สำคัญ ชื่อเสียงของคุณกำลังขยายตัว ความรัก อบอุ่นขึ้นมาก คนที่ห่างกันจะได้กลับมาพูดคุย ส่วนคนโสด อาจพบคู่จากสายบุญ หรือมีคนอายุมากกว่ามาเอ็นดู เคล็ดเสริมดวงสำหรับคนวันพฤหัสบดี ให้ทำบุญกับพระผู้ใหญ่หรือครูอาจารย์ ถวายสังฆทานพร้อมเทียนหนึ่งคู่และน้ำดื่ม ก่อนออกจากบ้านให้ตั้งจิตว่า ขอให้บุญแห่งครูและครองลองแห่งธรรม นำโชคลาภมาสู่ข้าพเจ้า และอย่าลืมใช้เงินอย่างมีสติ เพราะยิ่งคุณใช้เงินด้วยบุญ เงินจะยิ่งกลับมามากขึ้น วันเกิดที่สาม วันศุกร์ คุณเกิดวันศุกร์ เดือนนี้เป็นเดือนที่ดาวประจำวันของคุณเปล่งประกายที่สุด เพราะดาวศุกร์คือดาวแห่งความสุข ความสำเร็จ และเสน่ห์ เมื่อโคจรเข้าจุดร่วมกับดาวพฤหัสบดี ในต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ จึงเกิดเป็นดาวคู่แห่งโชคลาภโดยสมบูรณ์ ช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบหก พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ถือเป็นฤดูทองของคนวันศุกร์ คุณจะได้รับข่าวดีด้านการเงินแบบไม่ทันคาดคิด บางคนถูกหวย บางคนได้ของขวัญ หรือมีคนให้เงิน บางคนได้งานที่รอมาเนิ่นนาน โดยเฉพาะวันที่ เจ็ด สิบเอ็ด และ สิบหก พฤศจิกายน เป็นวันที่พลังดาวโชคสูงสุด เลขที่เด่นของคุณคือ สาม ห้า และ เก้า เลขที่เกี่ยวกับบ้านเกิด เลขทะเบียนรถ หรือเลขโทรศัพท์ที่ใช้ประจำ ให้สังเกตไว้ให้ดี เพราะอาจเป็นเลขแห่งโชค การงานของคุณอยู่ในจังหวะที่ดี งานที่เคยติดจะเริ่มเคลื่อน มีผู้ใหญ่ให้โอกาสใหม่ และบางคนจะได้เดินทางไกลที่นำลาภกลับมา ในด้านความรัก ดาวศุกร์เด่นมาก เสน่ห์แรง คนมีคู่จะมีโอกาสได้ของขวัญ ได้เซอร์ไพรส์ ส่วนคนโสด อาจมีคนเข้ามาชอบแบบเงียบๆ แต่พอรู้ตัวอีกที ก็กลายเป็นคนสำคัญในชีวิตไปแล้ว เคล็ดเสริมดวงสำหรับคนวันศุกร์ ให้ทำบุญกับเด็กหรือสัตว์เลี้ยง เพราะพลังเมตตาจะหนุนดวงสุขให้สว่างขึ้น ก่อนวันหวยออก ให้ตั้งจิตภาวนาว่า ขอให้พลังแห่งความสุขและเมตตา เปิดประตูโชคลาภให้ข้าพเจ้า และอย่าลืมพูดแต่สิ่งดีๆให้ตัวเอง เพราะคำพูดของคุณในช่วงนี้ เป็นพลังสร้างโชคได้อย่างแท้จริง และนี่คือ สาม วันเกิดแห่งโชคใหญ่ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์ วันพฤหัสบดี หรือวันศุกร์ ต่างก็ได้รับพลังบุญเปิดดวงขึ้นพร้อมกัน ดวงที่ดีจะยิ่งดีขึ้นถ้าใจเรามีศรัทธา และยิ่งมีพลังมากถ้าเราใช้โชคที่ได้ “ต่อยอดเป็นบุญ” เพราะสุดท้ายแล้ว โชคลาภคือของชั่วคราว แต่บุญคือของถาวร ถ้าเราใช้โชคเพื่อสร้างบุญ ชีวิตจะมั่นคงและสุขอย่างแท้จริง ภาวนาปิดท้าย ขอให้บุญที่ข้าพเจ้าสร้างมา เปิดทางให้พบโชคลาภที่บริสุทธิ์ ขอให้ทรัพย์นั้นเป็นทรัพย์ที่สร้างกุศล ให้ชีวิตงดงามทั้งปัจจุบันและอนาคต ขอให้ทุกท่าน ดวงดี มีโชค มีลาภ เงินทองไหลมา บุญหนุนนำ สมหวังในสิ่งดีงามทุกประการครับ